สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชร วันนี้ศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 วันนี้วันวอกไม่ถูกกับขาน เฮงยืนหนึ่ง คุณที่เกิดในปีชวด โดดเด่นในเรื่องการเงินโชคลาภครับ ในช่วงบ่ายถึงเย็นยังมีข่าวดีจากครอบครัว คุณที่เกิดในปีมะโรงโดดเด่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์การติดต่อสื่อสาร ธุรกิจบริการ คุณที่เกิดในปีมะเสงโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ คุณที่เกิดในปีกุลและปีขานต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ และเอกสารสัญญาคดีความ เวลามงคลวันนี้ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ คือทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ สีเหลือง สีม่วง สีชมพู เป็นสีมงคล เที่ยวไทยรับพลังบวกวันนี้ พาคุณผู้ชมไปรับพลังบวกดีๆ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี วัดเขาดีสลักครับ เที่ยวแดนบุญจากฟากฟ้าพญาดิน กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 5 วัดแห่งขุนเขา สุพรรณบุรี สุวรรณภูมิแห่งพระพุทธศาสนานำพาซึ่งโชคลาภมากดี ฟ้ารับรู้ ดินรับฟัง สวรรค์รับทราบ ฟ้าปกป้อง ดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร กราบไหว้ขอพร ตามรอยพระพุทธบาทหินทราย สลายพลังลบ ค้นพบพลังธรรมชาติ เพิ่มพลังบวกให้สุขกายสบายใจ ที่วัดเขาดีสลัก เที่ยวเมืองอู่ทอง ดินดำ น้ำชุ่ม อุดมสุข ราศีไหนอยากรับทรัพย์มาปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะจ๊ะ 7 วันรับทรัพย์จ้า อธิษฐานจิตขอพรกับพระวิษณุให้ชีวิตมีชัย แก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่ศาลหลักเมือง เสริมหลักชัยในชีวิต เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังธาตุดินที่จังหวัดสุพรรณบุรี กลับมาพบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ใน Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยฮานามิไม่มีอโลนที่โซนเพื่อน